โอ้โหชงสวยมาก
ถ้าฝากงานหน่อยได้ไหมพอดี ฝากติดตาม ไม่รายการ
เขาโทรเข้ามาโทรศัพท์ผมถ่ายทอดสดตัดเลย
ถ้าอยากดูคลิปเบื้องหลังทักมาได้นะฮะเราแอบถ่ายอยู่นะ
มาดูใหม่นะครับมีโทรศัพท์เข้ามาเมื่อกี้โอ้โหเซ็งเลยโทรศัพท์เข้ามากำลังถ่ายทอดอยู่ เข้ามาใหม่นะครับใคร ที่อยู่ตอนนี้นะครับที่ตัดไปนะครับ เอาป๋าแว่นเปิดเสียนะครับโอ้ย โอ้ยโทรมาตอนเนี้ย มีโทรศัพท์เข้ามาสายตัดเลย อ๋อทักทายสมาชิกนะครับที่ยังเหลืออยู่เมื่อกี้มีโทรศัพท์เข้านะครับ
แล้วดาได้
ทักทายแล้วจิรพัฒน์นะครับที่เข้ามาติดตามตอนนี้ทักทายสมาชิกทั้ง4ท่านนะครับเอาแอดมินหมูห้วยขวางกำลังมาเดินทางมาถึงเอาเปิด เสียจังหวะเลยนะครับเมื่อกี้ในการไลฟ์สดนะครับมีโทรศัพท์เข้ามานะครับ ออกนะครับ ทักทายเจ้าเฉลิมพงษ์นีน้ำไม้ครับเจ้าสติ๊กสเปิร์มพิฆาตนะครับ6-4นะครับป๋าหมานสอนพานแพงเสิร์ฟมาป๋าแว่นเปิดเอายกขึ้นไปเตะเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ใช่ แกไม่ทัน อย่าให้เครดิตแกมาก
4-6นะครับเอาเปิดป๋าหมานแก้ไขมาก่อนเอาแล้วครับ ทางทีมงานซีโอไล่ขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มเป็น5-6แล้วนะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าออยเปิดเจ้าออยยกเข้ามาป๋าหมานเขี่ยเบาๆ ครับเสียงมอไซค์ดังกระหึ่มมานั้นมันเจ้าจ๋อนะครับ เอาทักทายป๋าหนาวนะครับป๋าหนาวเชาเรืองศรีนานะครับ6-5นะครับเอาเสิร์ฟมาน้องเจนนี่เปิดเอายกเข้าไปน้องแคทว่าไงมง เจ้าโอยกเข้ามาป๋าหมานครึ่งรอบใส่เน็ตลอดเน็ตมานะครับ
เฮ้ยรอตายจ้ะนี่ รอตาย คุณนี่ไปไม่ว่าใครนะผมจำไม่ได้แล้วครับที่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ทักทายเจ้าโมอีกรอบครั้งนะครับเมื่อกี้คลิปโดนตัดไปนะครับ เอา
โดนนิวทำร้าย อ๋อนึกว่านิวทำร้าย แสดงว่านึกว่านิวทำร้ายที่ข่าวลือนะแกล้ง พี่นิว
เอาทักทายนายฉัดแก้วนะครับเอาเสิร์ฟมาบ่าวแว่นเปิดบ่าวแว่นยกเข้าไปเตะเรียบร้อยดีนะครับ
แล้วทำไมไทยพีไม่ไปเปิดแบบนี้ เขาดีกว่า คือแฟนคลับเขาถามไงทำไมนี่นิว น้องแคทไม่ได้ ลงแป๊บเดียว
เปิดเอายกขึ้นมาป๋าหมานว่าไงซันแบ็กออก เอาแล้วครับแต้มเท่าแล้วครับตัวเนี้ย แบ่งด้วย ป๋าหมานว่าไงซันแบ็กเรียบร้อย
ความนั้นที่หนึ่ง
ทักทายถึง29ท่านที่เข้ามาใหม่นะครับเมื่อสักครู่นี้มีโทรศัพท์เข้านะครับ กำลังไลฟ์สดอยู่ต้องตัดเลยนะครับ6-6ครับป๋าหมานเสิร์ฟมาน้องเปิดป๋าหมาน
ล้นครับ เรียบร้อยหรือไม่
เอาโดนเกี่ยวป๋าแว่นยกเข้าไปเตะเรียบร้อยเอาโดนเกี่ยวป๋าหมานว่าไงซันแบ็กเข้าป่าเข้าดงแล้วฟาวอีกต่างหาก
เฮ้ย ไอ้เกี่ยวได้ไงมึงเนี่ย โคตรมากเลยถ้าชนะชนะนี้ อ๋อวันนี้ไม่มีใครยินครับเพราะว่าบูธไป ไม่มีครับไม่มี เอาวันนี้งด
แจกย้อนหลังก็ได้แจกย้อนหลังก็ได้
เอาวันนี้งดดีกว่าครับงดหน่อยงดหน่อย เขาแจ้งมาเขาแจ้งผมมาว่าของงดนะมัน
เอาทักทายคุณปวีนะครับปวียนทสุขนะครับ ยศสุขนะครับ ทักทายสมาชิกที่หลุดเมื่อกี้นะครับเข้ามาใหม่นะครับ
อากาศดีนะ สนามนี้บรรยากาศ ทำไมเราแพทพัทยาในนักตะกร้อชื่อดังถึงต้องมาอยู่สนาม
มัน
จ้างให้มาแล้วมาด้วยใจ
มาในใจเขาไม่ให้มาเราต้องจ่ายค่ารถด้วย พี่สิมมารอจ่ายข้างหน้า พี่สิม
เอาผมไม่เกี่ยวครับผม โอ้ยแก๊งสามารถให้มาให้ไหม มาให้ไหมแล้วแก๊งสามภาค มาด่า
6-6นะครับ อาหมันเสิร์ฟมาป๋าแว่นเปิดป๋าแว่นยกเข้าไป เตะเรียบร้อย
แก๊งสามภาคคือเขาแยกตัวออกจากซีโอ อธิบายหน่อยแก๊งสามภาคแยกตัวออกมาจาก
เปิดเอายกขึ้นมาว่าไงป๋าหมันสันแบกโดนเกี่ยวป๋าแว่นโอ้โหเกี่ยวเกือบขึ้นนะครับ
จอนนี่ พี่ศักดิ์อยู่ไหนเรียกอะไร
เอาเธอมาน้องเปิดยกเข้าไป มองไปเอาโดนเขาเจ้าโอเปิดเปล่าสันแบ็กเรียบร้อยดี เอาแล้วครับทีมงานสอสะพานแพงนะครับได้แต้มมาอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็น7-6นะครับ อยู่ที่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับเอาฝั่งป๋าแว่นขอเปลี่ยนแดนนะครับ นี่ครับเจ้าออยร้อยเอ็ดนะครับเสื้อแดงนะครับคืนนี้จับคู่กับเจ้าบอลน้อยขอนแก่นนะครับ เจอกับเจ้าอิดกับเจ้าโกมลนะครับไอ้ CEO นะครับ นี่นะครับเจ้าเก่งบ้านมะขามนะครับอยู่ในสนามเดินลงแรงลงแรงนะครับนะครับ ประมาณเสิร์ฟไปแล้วเอาเปิด เอาแว่นยกขึ้นมาเอาโมงมาโดนเกี่ยวเจ้าไอเอายกเปล่ามันโอ้ยได้แต้มนะครับ เอาแล้วตอนนี้สอสะพานแพงขึ้นนำแล้วครับตอนนี้ เป็น8-6แล้วนะครับ
ขาของมา มาขึ้นน้อยดอกก่อนขึ้นเรียบร้อยขึ้น
เตะที่สนามรามอินทรา40แยก35นะป๋าหนาวตอนนี้ผมอยู่ที่สนามรามอินทรา ป๋าแว่นเปิดเตะเรียบร้อยดีนะครับ ที่ไหนมีสนามก็ผมไปหมดแล้วครับ
กีฬาพร้อมตะกร้อแต้ม6-8
6-8นะครับป๋าแว่นเสิร์ฟมาเจ้าอ้อยเปิด เอายกขึ้นไปป๋าหมานว่าไงเรียบร้อยเขี่ยเบาๆก็ได้แต้ม นี่ครับเจ้าออย101ป๋าหมานสอสะพานแพงแล้วก็เจ้าโอนะครับ นี่นะครับโค้ชนะครับโค้ชเก่งนะครับนี่โค้ชเก่งนะครับ
8-6
8-6ป๋าหมานเสิร์ฟไปโอ้ยเสิร์ฟใส่เน็ตนะครับ
เสียเป็นส่งต่อแปด
ไม่ใช่ตะกร้อเข้าปอดนะครับ ตะกร้อเข้าเต็มเลยอ่ะ ตะกร้อเข้าเส้นเลยตอนเนี้ย ห่อข้าวมากินนะครับ ห่อข้าวห่อน้ำมากิน เตะเรียบ
ก็ได้แต้ม
ถ้าจะกลับก็ตอนฟ้าสางพระบิณฑบาตถึงจะกลับบ้าน เขาเลิกเตะเราถึงจะเลิกไร
นักกีฬาพร้อมตะกร้อได้แต้ม7-8
6-8เสิร์ฟมาเจ้าโอเปิดหัวเจ้าโอยกขึ้นไปป๋าหมานว่าไงสันแดกไปโดนเกี่ยวป๋าแว่นไม่ติดนะครับ
ก็ดี
ทำหน่อยทำไง
ประมาณ
ดูได้ แต้มนำอยู่
พร้อมตะกร้อแต้ม8
8-7นะครับ ป๋าหมานเสิร์ฟไปแล้วเปิดหัวป๋าแว่นโยกเข้ามาว่าไงเตะโดนเกี่ยวโอ้ยเกี่ยว ไม่ได้นะครับต้องลุกล้นแปรลูกสองเท่านั้นนะครับ ห้ามสวนหัวทุกกรณี
ได้เป็นส่ง7-8
7-8นะครับเอาเสิร์ฟมา อ๋อนะครับ นี่นะครับป๋าหมานสอสะพานแพงอายุ50กว่า เตะเพราะใจรักนะครับก็รักตะกร้อนะครับตะกร้อหายก็ ป๋าหมันเอาไป เอาเสิร์ฟไปแล้วเปิด เอายกขึ้นมาเตะโอ้ยโดนเกี่ยวเข้าป่าไปแล้วครับเอาทักทายดึงดมดอนเมืองนะครับ เมื่อกี้ถ่ายทอดอยู่เขาโทรศัพท์เข้ามาคลิกตัด
ก็แต้ม7-8
7-8นะครับเอาเสิร์ฟมาเอาปล่อยให้ลงเอา
โอ้ผมบอ
ขากล้องหักไปหลายอันแล้วโดนตะกร้อ
กีฬาพร้อม
ที่ถ้าไม่มองก็โดนนี่ล้มปังงังอีก
แล้วก็ได้แต้ม
เอาทักทายน้องปริญญานะครับ
8-8
เปิดเอายกขึ้นไปป๋าหมานว่าไงซันแบ็กใส่เน็ตเอาเสียหายแล้วครับแบบเนี้ย CEO ขึ้นนำมาแล้วครับ9-8
ถ้ามันเหนื่อยก็พักก่อน
ขอเวลาพร้อม
เอาขอบคุณครับคุณเอกาวบอกชอบเสียงแอดครับโอ้ยแอดบ้านนอกนะครับ นี่นะครับ CEO นะค่ายสอสะพานแพงนะครับเสื้อแดงๆเสื้อสีชมพู มีแอดมินหมูห้วยขวางเจ้าเก่งบ้านมะขามยืนให้กำลังใจค่ายสอสะพานแพงนะครับ วันนี้เจอกันแน่นอนครับคืนนี้เจ้าบอลน้อยขอนแก่นจับคู่กับเจ้าออยร้อยเอ็ดนะครับ เจอทีมงาน CEO นะครับโดยเจ้าโกมลกับเจ้าอิดนะครับ
กีฬาพร้อมตะกร้อได้แต้ม9-8
9-8นะครับเอาเสิร์ฟมาเจ้าโอเปิดเจ้าโอยกขึ้นไปป๋าหมานว่าไงซันแบ็กโดนเกี่ยวป๋าแว่นเอาข้ามมาออก
ก็ออก
เกือบดีนะครับ
ขวาคุมเลยเนี่ยเข้าช่องกลางเลยคุมไม่โอ้
นักกีฬาพร้อมตะกร้อแต้ม8-9
8-9นะครับป๋าหมานเสิร์ฟไปเอาเปิดป๋าแว่นยกเข้ามา เตะเข้าป่าแล้วครับเอาแล้วเตะเข้าป่ามะพร้าวแล้วครับ แต้มเท่ากันนะครับวันนี้9-9เอาแล้วครับ แล้วก็เกม13นะครับไม่มีดิวนะครับ เสิร์ฟแปรแลกข้ามระหว่างป๋าหมาน กับน้องจันนี่น้องแคทนะครับ
กีฬาพร้อมตะกร้อได้แต้ม9-9
9-9นะครับเอาเสิร์ฟไปแล้ว เสิร์ฟแรงนะครับป๋าหมานยังมีกำลังวังชาอยู่สงสัยอยู่ใกล้ต้นมะพร้าวน่ะแรงฮึดมาจากไหนไม่รู้ เอาทักทายคุณเอนะครับ รับชมจากสบลาวอ้าวป๋าหมานเสิร์ฟมาตะโอเปิดตะโอยกขึ้นไปป๋าหมานว่าไงมงไปเรียบร้อยเอาป๋าแว่นเกี่ยวได้น้องเต้โอ้ยเอาแล้วครับซีโอขึ้นนำนะครับเป็น10-9
นักกีฬาพร้อมตะกร้อได้แต้ม10-9
10-9ครับเอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
เสียเป็นส่ง ตะกร้อแต้ม9-10
9-10นะครับ อาหมานเสิร์ฟไปเปิดหัว เอาแว่นยกขึ้นมาเตะ
ก็เดินเป็นส่ง
ฝากติดตามคู่เอกกับรองคู่เอกด้วยนะครับอ๋อวันนี้ครับ
เอาเสิร์ฟดีครับโอ้ยกขึ้นไปป๋าหมานซันแบ็ก
ใครตัวตามครับ ทำให้เราเสียอารมณ์
เมื่อกี้ก็ เด็กร้านอาหารนั้นโทรตาม
อ้าวไม่รู้เด็กได้ไงครับผมไม่เข้าใจครับป๋าคืออะไรฮะ มาเป็นเดียวมีเด็กเหรอ
ไม่คนรู้จักกันออยเปิดออยยกเข้าไปป๋าหมานว่าไงซันแบ็ก
ตะกร้อดีส่ง พร้อมตะกร้อแต้ม9-11
9-11นะครับเอาเสิร์ฟไปเอาเปิด เอายก เตะ ทักทายทั้ง37ขั้นครับเราเจอกันที่สนามรามอินทรา40 แยก 35นะครับเป็นคู่แรกในรายการนะครับระหว่างค่าย CEO กับค่ายสอสะพานแพงนะครับ เจ้าโอเปิดเจ้าโอยกขึ้นไปป๋าหมานซันแบ็กเรียบร้อยดีนะครับ
ก็ดีเปลี่ยนส่ง พร้อม ตะกร้อแต้ม9-11
9-11นะครับป๋าหมานเสือไปเปิดหัว ป๋าแว่นยกเข้ามาเตะเรียบร้อยนะครับ
ก็ดีเปลี่ยนส่ง ตะกร้อแต้ม11-9
11-9นะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
เสียเปลี่ยนส่ง
เอาทักทายเจ้าเปียกสารคามนะครับ
ก็เปลี่ยนส่ง9-11
9-11นะครับเอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหัว ป๋าแว่นยกขึ้นมาว่าไงเตะโดนเกี่ยวเจ้าวายออกหลังสนามไปนะครับ เกี่ยวดีนะครับแต่เกี่ยวออกข้างสนาม
พร้อมตะกร้อแต้ม11-9
11-9นะครับเสิร์ฟมาเจ้าโอเปิดหัวเจ้าโอยกเข้าไปป๋าหมานว่าไงซันแบ็กโดนเกี่ยว
ก็ดีเปลี่ยนส่ง
อย่าลืมครับคืนนี้มีคู่เจ้าบอลน้อยขอนแก่นนะครับจับคู่กับเจ้าออยร้อยเอ็ดนะครับ จะเจอกับฝั่ง CEO นะครับเป็นเจ้าอิดนะครับจับคู่กับเจ้าโกมลนะครับ เป็นคู่เอกรายการค่ำคืนนี้ไม่เกินเที่ยงคืนแน่นอนรอดูติดตามได้นะครับ
พร้อมตะกร้อแต้ม 9-11
9-11นะครับป๋าหมานเสิร์ฟไป เอาเปิด ป๋าแว่นยกขึ้นมาเตะ
ก็ดีเป็นส่ง
ผู้หญิงก็บินได้นะครับ ไอ้เมื่อกี้ได้ยินจับมาแบ่งด้วยเด้อ
ตะกร้อแต้ม11-9
11-9เปิดเอายกป๋าหมานว่าไงซันแบ็กดีนะครับ
ก็ดีเป็นส่ง
คุณ อภิชัยนะครับถามว่าอยู่ไหนอยู่สนามรามอินทรา40 แยก 35นะครับตรงข้ามกับปั๊มพีทีนะครับ เป็นถนนรามอินทรานะครับซอย40 เข้ามาในซอยจะเจอแยก35อยู่ฝั่งซ้ายมือตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันนะครับ
ตะกร้อแต้ม 9-11
จะมีสนามตะกร้ออยู่นะครับ เอาเตะดีนะครับ
ก็ดีเป็นส่ง
มีแข่งขันทุกคืนวันเสาร์นะครับจนฟ้าสางพระบิณฑบาตนะครับ
9
เวียดต่อข้านะครับเจ้าออยเปิดเจ้าโอยกเข้าไปป๋าหมานว่าไงซันแบ็กโดนเกี่ยวเอาแล้วครับแต้มไม่แต้มแต้มไม่แต้มแต้มไม่แต้มเอาแต้มแล้วครับขึ้นแท่นนะครับ CEO ขึ้นแท่นไปแล้ว12-9
กีฬาหอมตะกร้อแต้มเดียวเกม12-9
12-9เสิร์ฟมาเจ้าออยเปิดเจ้าโอยกขึ้นไปป๋าหมานว่าไงซันแบ็กโดนเกี่ยวไหม โอ้ยป๋าแว่นเกี่ยวไม่ขึ้นนะครับ
กีฬาหอมตะกร้อแต้ม
ต่อก่อน
9-2
เอาเสือไป ออกนะครับ
กีฬาหอมตะกร้อแต้มเดียวเกม12-9
เอาเปิดเอายกป๋าหมานว่าไงซันแบ็ก ดีนะครับ ยังไม่เกมนะครับ
ก็ดี
ใช่ครับเป็นตะกร้อเสิร์ฟแปรแลกข้ามระหว่าง ป๋าหมานนะครับคนที่ถอดเสื้อนะครับนี่นะครับคนที่ถอดเสื้อนี้นะครับ แลกข้ามกับคนนี้นะครับ
9-12
ฝั่งนู้นจะเป็นเสื้อขาวผู้หญิงนะครับฝั่งนู้นเป็นผู้หญิงนะครับผู้หญิงสองคนนะครับฝั่งนู้นไม่ใช่ผู้ชายหมดนะครับ เขาเรียกว่าแก๊งนางฟ้าทีมงานของ CEO นะครับฝั่งนู้น
ก็ดี
ผู้หญิงก็บินได้นะครับอยากดูต้องมาดูที่สนามรามอินทรา40นะครับ101รับชมชัดเจนขอบคุณมากครับ อันนี้นะครับเสื้อแดงนะครับเป็น
ก็แต้มเดียวเกม
เจ้าออย101นะครับ
12-9
12-9ลูกเดียวเกมไม่เกม เอายกขึ้นมาป๋าหมานให้คำตอบเกมไม่เกมเอายังไม่เกมนะครับ เป็นตะกร้อแรกข้ามนะครับไม่มีบล็อก
เขารอดแล้วเขารอดแล้ว
ข้ามได้เฉพาะ คนที่กำลังเสิร์ฟนี่ครับได้ข้ามได้คนนี้คนเดียวนะครับ เป็นตะกร้อล็อกเหลี่ยมนะครับ
กีฬาพร้อมตะกร้อเป็นส่ง
เป็นตะกร้อชิงเงินรางวัลสายเดิมพันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
9-12
ไม่ใช่ตะกร้อในคอร์ต เอาเสิร์ฟไป ป๋าแว่นยกขึ้นมาน้องแคทเตะ เกี่ยวป๋าหมานว่าไงสันแบ็กโดนเกี่ยวป๋าแว่นยกเข้ามาเตะเรียบร้อย
ดีเป็นส่ง
ยังไม่เกมนะครับ ดูกันยาวๆนะครับค่ำคืนนี้มีคู่ในรายการอยู่ 7-8 คู่นะครับ
12-9
12-9 เกมไม่เกมตะออยเปิดตะออยยกขึ้นไปป๋าหมานว่าไงมุงเรียบร้อยนะครับ
ดีเป็น
มุงดีนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึง13ยังหาผู้ชนะไม่ได้นะครับ14ไม่เกมก็มีมาแล้ว
ก็เป็นส่ง9-12
9-12นะครับ เอาเสิร์ฟไปแล้วเปิดป๋าแว่นวิ่งมายกเข้ามา เตะ
ก็ดีเป็นส่ง
ครับน้องใส่เสื้อโบ64นะครับเป็นผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงก็บินได้อยากดูผู้หญิงบินต้องมาดูที่สนามรามอินทรา40
พร้อมตะกร้อแต้มเดียวเกม12-9
12-9นะครับเอาเสิร์ฟมาจะออยเปิดหัวเอายกขึ้นไปป๋าหมานว่าไงซันแบ็กไปโดนเกี่ยว
ก็เป็นส่ง
แต่ก็ยังไม่เกมนะครับแต่ก็เกม13ไม่มีดิวนะครับ ก็เสิร์ฟแปรแรกข้ามระหว่างป๋าหมานกับน้องแคทนะครับ9-12เอาเสิร์ฟไปตอนนี้เปิดป๋าแว่นยกขึ้นมาน้องแคทเตะเรียบร้อยแล้วครับ
ก็แต้ม 9-12
ล็อกกันไปล็อกกันมาดูที่ว่าใครจะหมดแรงหรือพลาดก่อนนะครับ ทีมงาน CEO ยังมีโอกาสพลาดได้แต่ทีมงานสอสะพานแพงพลาดไม่ได้นะครับคือแต้มเดียวเกมนะครับ
ก็เดียวเกม12-9
12-9นะครับเอาเสิร์ฟมาเปิด ยกป๋าหมานว่าไงซันแบ็กไปเรียบร้อยยังล็อกอยู่นะครับ
เป็นส่ง ตะกร้อแต้ม9-12
9-12นะครับเสิร์ฟไปป๋าแว่นเปิดป๋าแว่นยกขึ้นมา มงมาเอาโดนเกี่ยวเจ้าโอเปิดป๋าหมาน ว่าไงเอาว่าไงน้องแคท เอาแล้วครับตอน น้องแคทเตะใส่เนี่ยนะครับป๋าหมานขึ้นมา1แต้มเอาเลยครับไล่มาแบบกระชั้นชิดนะครับ
เขารอดแล้วเขารอดแล้ว
โอกาสชนะยังมีนะครับถ้ายังไม่ถึง13แต้มนะครับ12ไม่เกมก็มีเยอะแยะ ฮะ ไอ้ ศรีศักดิ์อนุรุณบ่ บอลน้อยขอนแก่น อ๋อนี่คุณอ่ะอ่านป้ายมันคุณอ่ะ ไป
นักกีฬาพร้อมตะกร้อได้แต้ม
เจอกับป๋าแว่นนี่ละ
10-12
10-12นะครับป๋าหมานจะขึ้นแต้มได้ไหมเอาเปิดป๋าแว่นยกขึ้นมา เตะโดนเกี่ยวเจ้าไว้เกี่ยวได้นะครับยกเข้าไปป๋าหมานต้องแก้ไขไปก่อนโอ้ยคือยกไม่เข้านะครับป๋าหมานแก้ไม่ข้ามนะครับ ถ้าเมื่อกี้ได้ขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มมีเฮนะครับ ใช่ครับป๋าหมานสุดยอดนะครับอายุ50กว่าแล้วนะครับ ถ้ายกเข้าเน็ตขี่เน็ตป๋าหมานซันแบ็กหายทุกลูกแล้วครับ
ตอนนี้ มะม่วงที่ว่าเนี่ยเดินเก็บตกจากเกี่ยวเลย ผมเห็นกันได้นะแถวกลางเลยครับ นักกีฬาพร้อมตะกร้อแต้มเดินเกม12-10
12-10นะครับเอาเสิร์ฟมาออก ยกเข้าไปป๋าหมานซันแบ็ก เรียบร้อยด
แต้มดี
ี
ดีดีบ่ไปดีแล้ว ก็ไม่ออกนะ มั่นใจรับเลยมั่นใจตัดสินใจเอาเลยไม่เป็นไร สูสีอ่ะ มาหาตัวกันเลย รับเลยรับเลยมั่นใจ ลงนั่นน่ะ
กีฬาพร้อมตะกร้อแต้ม10-12
10-12นะครับ ฝั่งไล่ตามยังมีโอกาสไล่ทันอยู่นะครับเสิร์ฟไปแล้วเปิด ป๋าแว่นยกขึ้นมาถ้าโดนเกี่ยวมีสิทธิ์เอาครับ
ตะกร้อดี
ยังเกี่ยวไม่ติดนะครับช่วงนี้ไม่ใช่ดูเก็บเกี่ยวอาจจะเกี่ยวยากสักหน่อยนะครับ เกี่ยวได้มั่งไม่ได้มั่ง
พร้อมตะกร้อ12-10
12-10ป๋าแว่นเสิร์ฟมาเจ้าอ้อยเปิดเจ้าอ้อยยกป๋าหมานว่าไงซันแบ็กเข้าป่าไปแล้วโอ้ย
เป็นทีมงาน CEO
ตะกร้อกำลังได้ลุ้นนะครับป๋าหมานซันแบ็กเข้าป่านะครับจบเกมมาแล้วนะครับ
3
ทีมงาน CEO ชนะค่ายสอนพานแปลงไปที่13-10นะครับเอาทักทายเจ้าก๊อฟเมืองกาญนะครับคุณภัทรพงษ์พรหมเผ่านะครับ
อาหารและกับแกล้ม แล้วก็ผลไม้นะมีพร้อมเลยนะครับตอนนี้
ทายสมาชิกทุกท่านนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มีหลายอย่างเลยนะอาหารตามสั่งเนื้อย่างนะฮะยำส้มตำแล้วก็ลูกชิ้นนะฮะ